ทายแฟนๆบล็อกก่อน
안녕하 세요
อ่ะ <laughs> กับหน้าเกาหลีกันมาเลยอะ
안 녕
<laughs> เช้าๆ
สวัสดีครับ
เป็นไงอ่ะอ่ะแนะนำตัวก่อนเริ่มจากแอมก่อนแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับแอมภูริกุลกิจครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับกันกันชนุดครับผม
อ่ะฮะก็วันนี้เป็นไงบ้างเพิ่งมาถึงสุราษฎร์หรือว่ายังไงกัน
ใช่บินลงมาถึงสุราษฎร์ประมาณ แปดโมงเกือบเก้าโมงครับจริงๆต้องลงก่อนแต่ว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดี
อ่ะฮะ ไม่ค่อยดีใช่ไหม
แปรปรวนนะครับ
ก็เลยบินวนอยู่นานมาก
แล้วก็อันนี้ก็คือมาที่คลื่นเราเป็นคลื่นแรกเลย
กว่าจะลงมาได้ ใช่ครับคืน
ใช่ครับ
นะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อคะวันนี้
แรก ก็เดี๋ยว
มี school tour ครับ
ใช่ครับสกูลทัวร์ที่กระบี่
อ่ะก็มาสัมภาษณ์กันก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราพูดกับกันก่อนก็แล้วกันกัน
ใช่
ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่มาให้เราฟังกันแล้วล่าสุดเลยค่ะชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ครับผม คิดดีหรือยังครับผม
แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่เคยแบบออกซิงเกิลมา
ออกออกมาสองซิงเกิลครับ
อ่ะก็คือ
อ่าช่วยตัวเองกับชีวิตนี้สั้นจะตายครับเป็น cover อีกเพลง
อือฮึ ก็เชื่อว่าหลายๆคนเคยฟังแล้วก็จำได้เมื่อกี้กำลังระลึกความหลังกันอยู่ว่าเฮ้ยเคยมาสัมภาษณ์ที่ขึ้นกันทั้งคู่เลย
ครับใช่
จำได้ คือหน้าตาดีขึ้นทั้งคู่เลยอะไรอย่างงี้เออ
ผมมาเมื่อสามปีที่แล้วครับ
สามปีที่แล้ว
ผมหนัก
สาม
ใช่ไหม
กว่าอีกผมสี่ปีที่แล้ว
สี่ปี
แอมสี่ปีที่แล้วแอมนี่ก็เดอะสตาร์
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็ดครับ
แอมเดอะสตาร์ เดอะสตาร์เจ็ดคือทำไมจำไม่ได้คือตัวเองเป็นคนสัมภาษณ์กำลังนั่งนึกกันอยู่ว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะตอนนั้นก็มา
เมื่อกี้กำลัง กี้กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเคยมาเปล่าวะ
วันคุณ
<laughs> คุ้นๆจังเลย
อ่า
แล้วพอเท้าความไปปุ๊บ
พอ ท้าความกันไปอ๋อ
คุยไปคุยมาอ้าวพี่สัมภาษณ์ผมนี่เอง
เออใช่แต่เราจำกันไม่ได้นะน้องเขาหล่อขึ้นอ่ะกันก็โปสเตอร์ยังติดอยู่เลย
ครับผม
ใช่ไหมคะเคยมาแน่นอนโปสเตอร์กันการติดอยู่เลย
ใช่ใช่ครับ หน้าหน้าเปลี่ยนไหมครับ
หน้าก็ก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมก็เหมือนแต่ดูแบบผอมลงนะผอมลงผอมลงเอาละมาถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันดีกว่าชื่อว่าคิดดีหรือยังนะคะ
เหมือนเดิม อ่าครับ ครับ
ก็ออกมาเป็นซิงเกิลเดี่ยวอ่ะฮะ
ซิงเกิลเดี่ยวครับครั้งแรกในชีวิตครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างเพลงนี้แต่งเองด้วยใช่ไหมเขาบอก
ใช่ครับก็แต่งเองครับแล้วก็เป็น co-produce ด้วยครับผมแต่ว่าก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์มาช่วยอีกทีครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็เป็นเพลงฟังสบายๆเกี่ยวกับคนที่กำลังจะเลิกกันอะไรเงี้ยครับเราก็ผมแต่งเพลงนี้จากเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกว่าเหมือนคนเราจะเลิกกันแล้วรู้สึกว่า คิดดีหรือยังทบทวนหรือยังถึงความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆที่ผ่านมาอยากให้ใช้สติก่อนที่จะบอกเลิกใครอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนที่โดนบอกเลิกหรือคนที่บอกเลิกเนี่ยก็ทรมานใจเหมือนกันครับ
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะแบบเจอกับตัวเองหรือเปล่าเหตุการณ์นี้
อ่ามีบ้าง
<laughs> มีบ้างมีบ้างเล็กน้อยนะก็ได้มาเป็นซิงเกิลนี้ใช้เวลาแต่งนานไหมคะเพลงนี้
เล็กน้อย ไม่นานหรอกครับก็แป๊บเดียวสักสองอาทิตย์ครับ
อ่าฮะ
อืม ใช่
ก็ก็ก็ระยะหนึ่งเหมือนกันก็สองสัปดาห์นะคะอ่าแล้วก็
ครับ
เอ็ม วี เรียกว่าถ่ายทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแบบ ทุ่งเลยทีเดียวเขียวขจีเลยไปถ่ายกันที่ไหนอะคะ
<laughs> เขียวขจี ไปถ่ายที่เอ่อฟาร์มเดนมาร์กสระบุรีครับผมก็
อ่าฮะสวยไหมสวยไหม
สวยมากครับคือ
ค่ะ
จริงๆตอนแรกตามแผนเดิมมันจะมีฉากดอกไม้แต่ปรากฏว่าทุ่งดอกไม้เขาโดนเอาออกไปแล้วตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าปรากฏได้เจอสิ่งที่ดีกว่าคือเป็นหุบเขาที่เป็นเป็นหญ้าเป็นอะไรที่มันดูเป็นทุ่งทุ่งแล้วสวยมากครับแสงกำลังลงพอดี
อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ อือฮึแล้วพอแบบถ่ายเสร็จนั่งดู เอ็ม วี ตัวเองเป็นไงบ้างชอบ
ตลกดีครับ <laughs> ตลกตลกตัวเองนี่
<laughs> ทำไมอ่ะทำไม หรอ
คือก็ใน เอ็ม วี มันก็เล่นคือด้วยความที่เล่น เอ็ม วี เองแล้วเหมือนว่าตามที่ผู้กำกับเขาคิดก็คือมันจะตลกเสียดสีเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะเห็นในมุมเก๋อๆกากาของเราอะไรเงี้ยปั๊มๆเป๋อๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อือฮึก็ถ่ายทำกันไปเสร็จเรียบร้อยใช้เวลานานไหมคะ
อ่าวันเดียวครับผมอัดตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนอีกวันเลยครับ
วันเดียว ก็ดำเลยทีเดียว <laughs> ถ่ายเสร็จคือแบบมันต้องเป็นแสงได้ต้องได้
ดำครับ <laughs> นี่ยังเมาแดดถึงทุกวันนี้
<laughs> ยังเมาแดดเลยใช่ไหมแล้วนอกจากตอนนี้มีเพลงออกมายังมีแบบผลงานอะไรอีกบ้างไหมคะ
อ่าก็ล่าสุดนะครับผมก็ปีนี้ก็ถ้าได้ดูเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายของ Exact นะครับผมก็เล่นเป็นทนายครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs> อาจจะไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าเพราะว่าคนละลุกเลย
อ่าฮะเป็นทนายเป็นแบบทนายความ
<laughs> ใช่เป็นเพื่อนพระเอกครับอ่าใช่ทนายทินถ้าได้ดูนะครับผม
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ล่าสุดก็จะมีละครเวทีเพิ่งจบไปครับเรื่องรอยดุริยางค์ครับผมเล่นที่หอ
อือฮึ ยากไหมยากไหมละครเวทีกับแบบละครปกติในแบบทีวีแตกต่างกันไง
อ่าจริงๆก็มันจะต่างคล้ายๆกันครับแต่ว่าศาสตร์ในการพอทำงานจริงๆก็จะมีความไม่เหมือนกันอยู่เหมือนกันเช่นอย่างละครเวทีคือเราเล่นสดแล้วก็เรามีการซ้อมมาก่อนว่าจะเป็นอย่างนี้แต่พอละครทีวีเนี่ยก็จะวาง blocking ต่อหน้าสดๆบนกองเลยว่าต้องเดินตรงนี้ต้องเล่นอย่างนี้แล้วเราก็คือ ต้องจัดเต็มตั้งแต่แรกให้ได้อะไรอย่างนี้ครับมันก็จะมีเรื่องมุมกล้องที่เราต้องห้ามบนห้ามโดนบังนะต้องเดินหนีกล้องมาทางนี้ให้รับหน้าอะไรอย่างนี้ครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่ละครเวทีก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งครับ
อ่าฮะก็น่าจะทำให้เราเล่น เอ็ม วี ง่ายขึ้นยังตลกตัวเองเหรอ <laughs> น่าจะแบบน่าจะแบบชินนะละครกับแบบ
<laughs> ครับ
เอ็ม วี เอ็ม เอ็มอันไหนยากกว่าไหนยากกว่าถ่าย เอ็ม วี กับถ่ายละคร
โอ้ย เอ็ม วี ง่ายกว่าครับง่ายสบายครับ
เออเนาะเนาะเราเบก็ว่างั้นเอาล่ะมาคุยกับแอมบ้างดีกว่า
ครับผม
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยอะสลังเฮโยเลยอะ
พี่ยังพูดแบบเดิม
<laughs> เออแบบจำไม่ได้อ่ะแอมก็หายไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ
ครับสำหรับงานงานเพลงหายไปเกือบสี่ปีได้
นานไหม ซิงเกิลสุดท้ายที่ปล่อยมาคือ
แค่คำว่าภัยครับ
อ่าอ่าอ่านึกออกแหละเป็นแบบเพลงประกอบ
ซิงเกิลสุดท้าย <laughs> ภาพยนตร์เอ่อเป็นประกอบละคร
ละครใช่ไหมแล้วก็
กุหลาบซาตานครับ
ล่าสุดมีซิงเกิลใหม่แล้วเป็นแบบเป็นคู่กัน
ใช่ครับคู่กับกันอาชิครับผม
กับใครคะ ค่ะ
ไม่ใช่กันนี้นะครับคนละกัน
คนละกันกันนะคะ
เพื่อนหลายๆคนอาจจะสับสน
วันแล้ววันนี้วันนี้กันไปไหนคะ
วันนี้การติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพครับไม่ได้บินลงมาด้วย
อ่าฮะก็เลยแบบ เดินสายมาคนเดียวนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อว่า
ใช่ครับ สัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งครับ
อันนี้ต้องเศร้ากว่ากันแน่ๆดูดูจากเพลงแล้วนะคะเป็น
เศร้ากว่าแน่ อาจจะเป็นเพลงแอมก่อนเงี้ยสัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งแล้วค่อยไปถามกันว่าคิดดี
คิดดีหรือ
คิดดีหรือยัง
หรือยัง
ยัง ก็เป็นการทำงานคู่กันเป็นการทำงานคู่ครั้งแรกไหมเพราะปกติจะจะร้องเดี่ยว
ใช่ปกติแอมออกอยู่อันนี้อันนี้อันนี้คู่มา
คู่เออแล้วก็มาเดี่ยว
ออกออกเดี่ยวเพลงแรกแต่อันนี้ออกเดี่ยวมาอันนี้
เปลี่ยนคู่เป็นคู่
แล้วไป
คู่เพลงแรกครับ
เออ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 เป็นไงเป็นยังไงบ้างทำงานแบบมีคนอื่นมาร้องร่วมกับเรา
ก็รู้สึก ยากกว่าเดิมครับด้วยความที่ทำงานร่วมกันสองคนแล้วก็อ่าเพลงเนี้ยมันไม่ได้เป็นเพลง
ทำไมอะคะ อ่ะฮะ
battle กันมันเป็นเพลงที่ต้องร้องด้วยกัน
ค่ะ อือหือ
ร้อง duet กันเพราะฉะนั้นต้องทำให้เหมือนกับเป็นตัวแทนช่วยกันเล่าเรื่องช่วยกันพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ให้กับผู้ฟังได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับความยากมันก็เลยอยู่ที่ว่าเราต้องจูนกันให้ได้มากที่สุด
อือหือ อือหือ
ครับผม
ก็ติดตามสำหรับซิงเกิลนี้ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วสัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งนะคะ
ครับผม
ก็เป็นการจับคู่ร้องเพลงกันเป็นครั้งแรกด้วยนอกจากนี้ยังมีผลงานอะไรอีกไหมคะนอกจากซิงเกิลนี้
อ่า ใช่ อ่าตอนนี้มีละครเรื่องแม่ดอกรักเร่ครับตอนเย็นช่องเจ็ด
อ่าฮะ ค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์ครับเปิดดูได้ใกล้จะอวสานละอาทิตย์หน้าจะจบแล้ว
ก็ <laughs> ใกล้จบแล้ว
รีบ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 ดูกันนะ
รีบรีบดูแอมบอกหลายฉากไหมเยอะเลย
โอ้เยอะเลย
<laughs> เล่นเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
เพิ่งเพิ่งตกน้ำไปไม่เป็นตัวร้ายครับอาวุธ
อ่าฮะ เล่นเป็นตัวร้ายเลยเหรอหน้าอย่างเงี้ยเป็นไง
เป็นใช่ครับ
อ๋อ
ยากไหมยากไหม
สนุกสนานดี
ก็สนุกสนานดีนะคะ
ครับ
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยววนกลับมาที่เพลงสัญชาตญาณคนจะโดนทิ้งดีกว่า ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบ ซีรี
Wi-Fi Society ใช่ครับเป็นซีรีส์
ส์ อ่าฮะ
Wi-Fi Society ตอน Another Change ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงคะ
เป็นตอนที่เลโอกับชาชามาเล่นด้วยกัน
อือหือ
เขาเป็นคู่รักจะเจ็ดปีแล้วครับแต่ว่าเขาเขามาเล่นแบบจะโดนทิ้งกันอะไรเงี้ย
อือหือ อ่าฮะอ่าฮะเป็นเป็นแบบเหมือนแบบอาถรรพ์คู่รักเจ็ดปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ก็จะได้เลิกกันในเรื่องชีวิตจริงจะได้ไม่ต้องเลิกอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ <laughs> เออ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 
ก็สำหรับในเรื่องนะครับก็จะพูดถึงฝ่ายหญิงก็คือชาชาเนี่ยเขารู้สึกว่าฝ่ายชายเขาเปลี่ยนไปอันนี้คือเปลี่ยนจริงเปลี่ยนดูโดยที่อ่าทำทุกอย่างให้มันแย่ลงเองด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อือหือ ค่ะ อือหืออือหือ
สิ่งที่เคยทำก็ไม่ทำแล้ว
อือหือ
ทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยทำการคุยกับคนอื่น
อือหือ อือหือ
คือคุยต่อหน้าให้เห็นเลย
อือหือ
แอบคุยอาจจะจริงๆแล้วคือ
คือเราแมวว่ามันเป็นอย่างนี้นะผู้ชายเวลาแบบจะจากไปอ่ะมันจะทำอะไรก็ได้แต่ว่าเขาจะไม่บอกเลิกไงนึกออกใช่ไหมคะอ่ะอาจจะตรงกับเรื่องนี้ก็คือทำอะไรแย่ๆให้ผู้หญิงทนไม่ได้อะไรอย่างนี้ว่า
อ่า อ่า ใช่ จริงๆผู้ชายเขา
นี่ประสบการณ์ตรงหรือเปล่าครับ <laughs> ประสบการณ์ตรงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ส่วนตัวใช่ไหม
เออส่วนตัว
ตายแล้วเพลงนี้ต้องรีบไปฟังแล้วเนี่ย อ่ะยังไงต่อ
อ่าแล้วเขาก็เขาก็เขาไปคุยกับผู้ชายคนอื่นแต่จริงๆแล้วที่ผู้หญิงคุยอ่ะเป็นเพื่อนสาว
อืม
คือไม่ใช่ผู้ชายจริงแต่ว่าสิ่งที่ทำคืออยากจะเป็นการเตือนว่า
ค่ะ อือฮึ
ถ้าคุณยังไม่แบบ ยังไม่แบบทำตัวดีขึ้น
ค่ะ
ก็บายแยกนะอะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่สุด
บาย
ม
สุดท้ายก็คือบายกันจริงๆเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปแก้ที่ตัวเขาเขาไปแก้ที่ว่า
อ่าฮะ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้นี่ทำไมต้องคุยกับอันนี้อะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะเพลงนี้ก็ได้โปรดิวเซอร์ก็คือคุณโจเหมือนเพชร
ครับผม
มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์เพลงดังเยอะเลยแล้วแบบมาทำงานร่วมกับพี่โจเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกนึกว่า จะโหดครับโดยลุคของพี่โจ
อ่าฮะแต่จริงๆแล้ว
<laughs> ตัวใหญ่มากเลยจริงๆแล้วยังไม่เห็นมุมนั้นของพี่โจ
คือเป็นมุมน่ารักน่ารักซะมากกว่าใช่ไหมก็เรียกว่าทำงานสบายดีก็โอเคกันดี
ใช่ครับ ใช่เขาก็จะ อ่าบอกว่าเอา feel เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอยากได้
อือฮึ
feel เยอะๆแล้วก็ปล่อยให้เราร้องตามสไตล์ของตัวเองคือ
ค่ะ อือฮึ
ไม่มีการเปลี่ยน
ค่ะ
สไตล์ของตัวเองไม่มีการเปลี่ยนแนวเสียงของตัวเองคือทั้งแอมและกันจริงๆแล้วเสียง
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็ก็คือปล่อยให้ร้องเป็นแบบของตัวเองแล้วก็ที่เหลือคือเขาก็ไป
อ่าฮะ ค่ะ
mix เอง
อือหือ
จริงๆความที่มันต่างกันมันก็ดีเหมือนกันเขาพูดประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึแล้วตอนตอนตอนเข้าห้องอัดก็คือแยกแยกลายเสียงกันแล้วพอเราได้ฟังคือทั้งคู่ก็ไม่ได้ฟังไหมเวลาแบบเพื่อนอัดได้ฟังตอนการอัดไหมคะหรือว่า
แยกกันครับ เอ่อแอมเข้าไปตอนท้ายพอดีเพราะว่าอยากเข้าไปแก้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฮะ อ่ะฮะแล้วพอเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างพอได้ฟังแบบเออรวมๆกัน
เอ่
รู้สึกไง
อ ตก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าเออก็โอเคนะ
อือฮึ
คือไม่ต้องเหมือนกันไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยจะได้รู้สึกว่าเห็นความแตกต่างแต่ว่ามันก็ลงตัวนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ แต่ว่าแบบหน้าอีกคนนึงก็เกาหลีคนนึงก็เข้มๆเลยนะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวให้ฝากเอ่อเพลงนี้หน่อยค่ะถ้าจะอยากดาวน์โหลดหรือว่าติดตาม ได้ยังไงบ้างคะแอม
ครับผมสำหรับสัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งนะครับผมเพลงนี้รับรองว่าโดนใครหลายๆคนที่อยู่ในสภาพที่
ค่ะ
<laughs> สภาวะที่เอ่อจะเลิก
ไม่ไม่ต้อง <laughs> คือคือพูดพูดแล้วมองได้
<laughs> เป็นอะไรเป็นอะไร
<laughs> คือดูอินคือดูคือดูอินเกินไปใช่ไหมตอนสัมภาษณ์อะยังไงต่อ
น้ำตาจะไหลเหรอ สำหรับคนที่อยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่า อีกฝ่ายกำลังเปลี่ยนไป เราจะโดนทิ้งหรือเปล่าลองฟังเพลงนี้ดูนะครับผม
อ่าฮะ ค่ะ
สัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งถ้าใครอยากมีไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับกดดอกจันหนึ่งสองสามสองสามสามสามนะครับแล้วก็กดโทรออกนะครับแล้วก็ใน
ค่ะ ค่ะ
iTunes เค เค Box มีให้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เอ็มวี
ค่ะ
ก็ออกแล้วนะครับเข้าไปติดตามชมกันได้และสำหรับ
ค่ะ อ่ะ
Instagram และ Twitter ของแอมสามารถติดตามข่าวสารได้นะครับ
ค่ะ
A M P underscore P H U R I หรือว่า M underscore Puri นั่นเองตามไป follow กันได้นะครับ
ค่ะอาการบ้างฝากเพลงหน่อย
ครับผมก็หลังจากที่เรามีสัญชาตญาณว่าจะโดนทิ้งเนี่ยเราก็ต้องไปถามคนรักของเราว่าคิดดีหรือยังนะครับผมว่าคิดดีไหม
ค่ะ
คิดดีๆก่อนนะแล้วก็ถ้าคิดดีๆแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสี่สี่สี่ครับผม
ค่ะ
ทาง iTunes และ เค เค Box ก็ได้ครับผมแล้วก็ Twitter และ Instagram ส่วนตัวนะครับก็ K U N C H A N U J ครับไปติดตามกันได้ชีวิตก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าสนุกดี
อ่ะเดี๋ยววันนี้บอกว่าต้องไปอีกหลายคืนต้องไปอีกหลายคืนนะแต่ว่าเอากีตาร์มาด้วยเชื่อว่าเสียงเสียงมาไหมเช้าเช้าเสียงมาไหม
ครับ อ่า เสียงมาแต่สติไม่มา
กินกินข้าวกันมาแล้วนะ
กินมาเรียบร้อย
กินมาแล้ว
โอเคนะ
แล้วครับ ท่อนฮุกอย่างเดียวเนาะโอเค
โอเค
เธอคิดดีหรือยังก่อนเอ่ยคำลาที่ฉันทรมานใจ ให้ได้พบสิ่งดีๆ สิ่งดีๆยังจำมันได้ไหม
พอมากเลย
เย้
เรียนกีตาร์มาตั้งแต่ตอนแบบอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่าไม่เรียนครับหัดเอง
จริงเหรอ
ครับ
สุดยอด
คือคือพริ้วดีมากอ่ะแอมต้องลองแล้วล่ะ
เล่นให้หน่อยสิ
แอมต้องลองแล้วล่ะ
ตายแล้วยากแล้วยากแล้ว
แอมต้องลองแล้วล่ะอ่ะเอาเอาแบบเอาแบบสดๆก็ได้
ไม่ได้แกะคอร์ดมา น้องไม่ได้แกะคอร์ดมา งั้นเอาสดๆเพียวๆเลยแล้วกันนะครับ
เราเชื่อว่าแอมทำได้ค่ะ
สั้นสั้นแต่บอมนิดนึงนะสั้น
คือคือมันเช้าเราเข้าใจว่าเสียงไม่ออก
มันเช้ามากเลยแล้วเพลงสูงมากเลย
เอาเหรอโอเค นี่นี่กันก็มาเนี่ย
กันก็มา
สติไม่มา
กันอยากร้องด้วยไหม
กันใหญ่ใหญ่ด้วย
กันหนึ่ง
สัญชาตญาณ
อ่ะเอามาไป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 
ร้องได้แค่นี้
สัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งสิ่งที่เหลือไว้วันนี้คือมากมายเวลาที่ใกล้หมดก็ทำได้เพียงแค่รอ เธอจะพูดความจริง ขอบคุณครับ
โอเค
สั้นๆ
วันนี้ขอบคุณแอมแล้วก็กันมากหวังว่าจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์สดกันอีกนะ
ครับผม
ครับ
คะจำได้แล้วแหละ
ปกติสัมภาษณ์สดมีเวลาอื่นไหมครับ
จำได้แล้ว
จำ <laughs> จำได้แล้วแหละตอนนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับขอั
สวัสดีค่
บสวัสดี
บคุณครับ
ะ
ครับ